สวัสดีครับผมทวิตเตอร์ของ ชิบะด็อกนะครับ ก็ ทวิตว่ายังไงบ้าง พวกคุณจะดู Super Bowl ไหม คือตัวนี้หมายถึงอะไรครับผม Super Bowl โบหรือเปล่าครับผม อ่า B O W L นะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ ก็เรามาดูตรงนี้หน่อย อีตาวิสนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม จะดำเนินการโฆษณาเชิงพาณิชย์เดี๋ยวผมดูนิดหน่อยนะครับ ก็ตอบว่าไงครับผมนะครับ ก็บอกว่า เยชิบะด็อกไปยังดวงจันทร์นะครับ เราก็มาดูนะครับ เผื่อว่าคอมเมนต์อะไรที่แบบมาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะรู้นะครับผมนะ แอล เอฟ จี ฉันจะรู้ว่าจะไป แอล เอฟ จี คือผมเองก็ไม่รู้นะครับ แต่เพียงแค่ว่า เขาเราติดตามเขาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นธุรกิจของเขานะครับ เราก็ต้องติดตามแพลตฟอร์มของเขาว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ เกี่ยว roadmap หรือว่าการที่เขาจะทำอะไรในอนาคตข้างหน้าเราจะได้มาคิดต่อนะครับผมนะครับ เมื่อเรามาคิดต่อ แล้วก็มาผนวกกับการที่เราสนใจนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีในการเรียนรู้ของนักลงทุนนะครับ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับผมเราอาจจะอย่ารอแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ ให้เราคิดต่อได้ อย่าให้ช่อง YouTube มาบอกว่าจะเป็นแบบนู้นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เพราะบางคนไม่ได้ลงทุนในเหรียญตัวนี้นะครับ บางคนก็เหรียญลงทุนอย่างจริงจังนะครับผมก็พยายามดูคนที่ เขาประสบความสำเร็จนะครับ ว่าว่าวิธีการคิดหรือหรือการลงทุนเป็นแบบไหนบ้างนะครับ บางคนก็แค่อ่านข่าวนะครับ เราก็ต้องมากรองอีกครั้งว่าข่าวนี้เพื่ออะไร ข่าวนี้ออกมาเพื่อขาย ถ้าดีจริงทำไมต้องออกข่าว นะครับ หรือว่าสินค้าไหนก็เป็นการโปรโมทนะครับผมถ้าเกิดสินค้าไหนยิ่งดีจริง ก็ยิ่งโปรโมทก็ทำให้ยอดขายยิ่งขึ้น แต่บางครั้งดีไม่จริงยิ่งโปรโมทก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้ แต่บางครั้งมันขายได้ไม่ยั่งยืนขายได้แค่นั้นแหละครับ หนึ่งพัน ชิ้นก็ หนึ่งพัน ชิ้น แต่โอเคถ้าเกิดดีจริง หนึ่งพัน ชิ้นจะโตเป็น หนึ่งหมื่น ชิ้น หนึ่งแสน ชิ้น หนึ่งล้านชิ้นได้นะครับ ดังนั้นแล้วการข่าวมีหลายแง่หลายมุมนะครับ สุดท้ายเราต้องช้าข่าวกว่าข่าวไป หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับ เหมือนบางครั้ง เราคิดว่ามันจะเข้ากระดานเทรดนะครับ คิดว่ามันจะเข้ากระดานเทรด แต่คนที่คาดการซื้อก่อนแล้ว แล้วพอวันเข้ากระดานเทรดเขาจะไปขายตอนข่าวดี แต่คนส่วนมากจะซื้อ เออ ต้องเข้ากระดานเทรดก่อน เดี๋ยวฉันจะซื้อ ไอ้พวกนี้จะติดดอยตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ ก็ฝากไว้คิด แล้วก็พยายามเอา story ของกระดานมายั่วไว้นะครับ แล้วก็พวกผมเนี่ยจะเทขายให้คุณอย่างแพง อย่างแพง อย่างแพง คุณก็ถัว ถัว ถัว ผมก็ขายอย่างแพง อย่างแพง สุดท้ายก็พรวดลงมา และสุดท้ายคุณก็ถัวจนคนขายทิ้ง ผมก็เก็บของใหม่ แล้วก็ผมก็ไปขายอีกครั้งหนึ่งที่มันเข้ากระดานเทรดจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือหลักคิดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็แค่มาอัปเดต Twitter เฉยๆนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ดังนั้นเราจะไม่พูดถึงวิธีการทำปริมาณมากกว่า สี่พัน นะครับ at อี ที เอช นะครับ ในวันนี้คงไม่มีอะไรหรอกบางทีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็เป็นเพียงสั้นๆนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับเรามาไล่ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับคนนี้สามสองวิที่ผ่านมานะครับผมบอกว่าอะไรบ้างนะครับ Yes Shibdoge เป็นสิ่งที่ฉันโปรดปรานไปดวงจันทร์กันเถอะนะครับ อ่าเราก็มาศึกษาแบบนี้นะครับเนี่ยศึกษานี้จะให้เอาแบบหลักคิดว่าซื้อเลยดีไหมตรงนู้นดีไหมตัวนี้ดีไหมมันใช่เหรอก้าวจริงไหมไอ้คำถามแบบนี้คือมันเป็นคำถามที่แบบ คืออยากรู้ว่ามันใช่แล้วคุณถึงจะเอาเงินไปลงทุนนะครับนี่คือเรียกง่ายๆดีกว่านะครับคนส่วนมากต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วจริงไหมใช่ไหมอย่างโน้นอย่างนี้ไหมการลงทุนบางครั้งเนี่ยมันต้องลงทุนบนพื้นฐานความเสี่ยงด้วยเสี่ยงการคาดการณ์ถ้าเกิดคุณลงทุนสิ่งที่แน่นอนคุณต้องไปแพงเสียราคาที่มันแพงกว่านะครับแต่แล้วแต่ว่าคนชอบแบบสไตล์ไหนบางคนชอบแบบเสี่ยงนิดๆบางคนชอบแบบไม่เสี่ยงเลยเช่นวงลงทุนบิตคอยน์ไม่เสี่ยงเลยแต่สุดท้ายทำไมต้องติดดอยต้องที่ หกหมื่นเก้า ก็ฝากไว้คิดนะครับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับบางตัวเนี่ยหายไปจากโลกนี้ก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของเราอย่าไปโทษคนอื่นนะครับเพราะว่าคนอื่นก็อาจจะขาดทุนเหมือนกันนะครับแต่นี่เป็นผมไม่ได้เป็นเพียงแค่ชักนำชักชวนชักจูงไม่ได้จูงจมูกใครมาให้ลงทุนตามหรือผมเองก็ไม่ได้ลงทุนก็มีเหมือนกันนะครับสิ่งที่ผมทำคลิปขึ้นมาก็แค่อยากทำเฉยๆนะครับมีหลายคนก็เขาก็คอมเมนต์นะครับผมก็ยินดีครับทุกคนด้วยนะครับ อ่านะครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมโอเคครับก็วันนี้คนยังไม่เห็นคุณค่านะครับเหมือนซื้อที่ดินที่เป็นหนองน้ำร้ายๆแห้งๆมีน้ำบ้างไม่มีน้ำเป็นเป็นพลุเป็นป่าอยู่ๆก็มีห้างสรรพสินค้ามาเปิดผ่านมีรถตัดผ่านอ่ามีถนนทางมีโฉนดที่ดินมีอะไรเนี้ยมันก็ทำไมราคาแพงนะครับสุดท้ายเขาคว้านซื้อไปหลายไร่ไร่ละหมื่นสุดท้ายเขาไปขายขายไร่ละห้าล้านสิบล้านได้เพราะว่าชุมชนเมืองมันเกิดขึ้นนะตรงนั้นนะครับแล้วแต่หลักคิดนะครับว่าคุณจะลงทุนแบบไหนนะครับบางคนคุณไปลงทุนในตัวเมืองเมืองนี้มันพัฒนาแล้วต่อไปคุณจะขายก็ขายแพงได้อีกนะครับแต่แล้วแต่ว่าคุณจะมีหน้าตักแบบไหนแนวคิดของคุณนะครับคลิปนี้อัปเดตสั้นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนในแนวนี้มากกว่านะครับคลิปนี้ก็พูดไว้เสมอผมพูดจนเหนื่อยพูดจนจะตายแล้วว่าคลิปการลงทุนมีความเสี่ยงพูดลงทุนควรศึกษาดีๆสุดท้ายคำเหล่านี้ครับไม่สามารถช่วยอะไรผมได้เลยนะครับผมนะครับก็เป็นคำที่แค่ไม่อธิบายชัดเจนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ศึกษาควรลงทุนดีๆตัดสินใจดีๆคำนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับตีโจทย์กันเราเองนะครับก็ฝากไว้คิดหนึ่งนะครับผมก็มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับขอทุกคนโชคดีครับคลิปนี้สวัสดีครับ